สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่
ก็สิเจ็บตัว
ตกถึกได้ล่ะ
ปูนนี่แหละ
โอ้ย ใครตาหัวบ่ฟาดเนาะ
บ่เถิกเล็กค่าหัก
พู้นนะ
ใครจะหัวมัน
ป้าด ตายจนทะเลิก
เออ ไปหา
ถืกใส่แน่แหละ
อากาศดีๆ เลย ใครจะบ่เป็นอีหยังหลาย
ป้า ใครแต่หัวบ่ฟาด
ใครจะมันบ่เอาหัว
เหล็กหักพี่น้อง เหล็กอะไรล่ะน็อต
นี่
บ่แม่นเป็นฮอยต่อมันบ่นี่ โอ้ พู้นน่ะ
โอ้ ขอพระกล่าวขึ้นนี่ ไปย่าน
พู้นน่ะ ตกลงมาแท้ปู ตาย ตาย ตกใส่อันนี้บัดนี้พี่น้อง ตกใส่อันบันไดบัดนี้ ศอกแตกเลย
ปาด เจ้าก็เบิ่งแตกเลย
เออ เบิ่งบันไดยังอันนั้น
บ่ มันบ่ได้ตกฟาดถือ มันตกพื้นพี่แหม่ ตีมันไปทางปูนบ่แม่นบ่ เหล็ก
จักแล้ว
เหล็กหักถืกนั่นน่ะ
บ่ ศอกถืกได้ถืกอะดิ ป้า
<laughs>
มันเอาลงจังทางนี่เนาะ ผู้นางเบิ่งผู้ละนี่มันตกทิ้งลงมาพอดี
ห่วย เพลงเสียงบักดังนึงเสียงดังอุบโลดเนาะ
ใครจะแอวหัวบ่นอกหักนั่นแหละ นี่ละเบิ่ง อดเติงอีกบ่
บ่เติง มีผ้าอยู่ เจ็บบ่ล่ะ
ออกมาอีกเคสถึงตกใจ
สั่นเลยกู ว้าว อยู่แบบนี้ยินเนาะ
แม่นแล้ว เอาเหล็กขึ้นไปเหยียบก็บ่เบิ่งว่ามันเหล็กต่อบ่ต่อ
เหล็กอันนี้อันเขาเอาทับนั่นทับนี่พอพื้นที่ละเอียด
มึงเนี่ยมันเป็นเหล็กต่อนี่ก็สมพอมันหัก มันหักก็แล้ว หักเคิ่งก็แล้วป้า
อันเหล็กลงมาแล้วป้ามายัง
เหล็กไหม
อยู่
เหล็กหักเคิ่ง เหล็กต่อไหม ใครแต่หัวบ่ฟาดกับบันไดเนาะ มึนอยู่
ไปฉีดยาเลย
โอ้ย ตกมาสูงนิดนึง
ฉีดยา
ห่วย สูงแล้วพุ้นน่ะ
ในเลย
ตั้งแต่เทิงพุ้นพี่น้อง
ใครแต่หัวมันบ่ฟาดนั่นแหล้วป้า ใครแต่มันมีสตินี่อยู่
ว้า
สั่น <laughs> เจ็บขาแล้วบัดนี้
ลงท่านี่เนาะ นอนลงเนาะ
ไปกินเหล้าขาวกับน้ำตาล
แก้ช้ำในเลย ไปหาฉีดยงฉีดยาพร้อมกัน
โอ้ย เจ็บศอกแทน
เออ ใครแต่หัวมันบ่ลง
มันเอาศอกลงจังซี่แหม
คือเอาโลดพี่น้อง ภาพมันสิจังได๋ เหล็กหักเคิ่งเนาะ ยืนบ่ฮู้เมื่อเนาะ พุ้นน่ะ
เห็นแต่เพิ่นคุ้มพลิกตัว เพิ่นยินเสียงอันนี้
ได้ยินนี่ แล้วก็ยังว่าได้ยินเสียงอันนี้แล้วว่าเป็นอีหยัง ว่าเสียงอีหยัง นึกว่าบักน็อตตก
โอ้ย มันนั่งร้านเอ้ย ล้มยาเนี่ย
ทีแรกเอ้ยนึกว่ามึงตก ทีแรกอะนะ เห็นมึงขัดอันนี้อยู่
ฮะ อันนี้ก็ตก อ๋อ นี่ตกความเนี่ย
อ๋อ ก็สิตกมาเบิดนะตัว
แต่คนยังบ่เหลือ
เออ บักสูงนึงเลยเนาะ เฮ็ดจนสิจบเฮือนน่ะพี่น้อง บ่เป็นหยัง มาเป็นช่วงสุดท้ายตอนนี้ <laughs> ไปกินเหล้าขาวผสมน้ำตาล
บักมากกับบักอ้นก็เป็นได้ป้า
แก้ช้ำใน
บักมากกับบักอ้นก็เป็น บักมากแห่งผู้แรกเลยบักมากนะ
ตกทางเทิงน่ะบ่
มันสิตก
บ่ เบิ่งแน่ เบิ่ง เบิ่ง อันนี้มันต่อตั้งสองตัวพุ้นเด้นี่
บ่ เหล็กต่อ
มันหักหม่องรอยต่อ
ตัวนี้ขึ้น ลงขึ้นเลยก็ขึ้นเลย
มันบ่กล้าขึ้นแล้ว สั่นแล้ว
เจ็บขา
ป๊าด ตั้งบักสูงเนาะพี่น้อง ส่ำหลังคาพุ้น
เกือบ 2 เมตรพุ้นแล้วนี่
พุ้นแล้ว
ตาย ตาย ไคแต่บ่เป็นอีหยังหลาย
ไคแต่บ่ตกลงมาละเหล็กมันมาฟาดเอานำเนาะ
เออ ไคแต่บ่มีอีหยังกองทางใต้พร้อมแล้ว สั่นแอวฮะ เอากำลังเอาอีเคสกินนม อีเคสก็จะตกใจให้
ไคแต่หัวมันบ่ลง ศอกมันยังแตกซื่อๆ มันก็สิเอาศอกกับดากเท่านั้นตัวลง
เรื่องขึ้นไปคัดว่าใจเขา เช้า เช้าเหล็ก เช้าเหล็กอะไรแล้วมาคัดเลย
นี่เห็นอยู่บ่นี่ อันนี้มันกระดุ้งขึ้นนะคะ ก็เป็นตาย้าน
อิหยัง
นั่งร้านน่ะนะ
เออ
ก็เห็นแต่ได้ยินเสียงเหล็กลงมา เหล็กมันตกลงมาก่อนแล้ว คนละค่อยตกลงมานั่นน่ะ
พังเลยหนู
<laughs> คนก็เกือบ คนก็แตก ลูกหมูก็ห่างบัดนี้ นึกว่าบักน็อตทีแรกค่ะนะ ออกมาเบิ่งเห็นเถือกคานขึ้นโคโลโคโลขึ้น
ที่แรกก็ได้ยินเสียงผู้ละหันมา เออ นึกว่าทิ้งเหล็กคือกันละผู้ก็ได้ ผู้ก็ฮ้องมาบัดนี้
ปวดแล้วไปกินเหล้าใส่น้ำตาล แก้ช้ำใน
ไปซื้อ
เราไม่น้อยเพิ่นหรอวะ
ถามน้าน้อยนะเด้ น้าน้อยเราบ่เคยขาดเด้
อีพ่อเด้สะ
ขายยาขยเยกเลยพี่น้องเอ้ย อีแม่อยู่แฮงสิฮ้องใส่คัก
แม่ไปใส่
จักแล้ว แล้วอยู่นั่นบ่
อยู่นี่แหละ มีแต่อีพ่อไป
บ่
บอกว่าเพิ่นลูกชายแล้วผสมน้ำตาลมาให้มัน
ตายตาย
เกือบ 4 เมตร แม่ แม่ เราอยู่อยู่บ่ล่ะ แม่ มาเบิ่งลูกชายเจ้าตกนั่งร้านน่ะ ไปเบิ่งมันดู มันขยเยกขยเยกแตก หัวแตก แผลแตก ไปเบิ่งมันดู
มันไปเฮ็ดจังได๋จังตก
มันเอาเหล็กต่อแล้วไปเหยียบ หักลงมาเลย ตั้งบักสูงหนึ่ง ไคแต่หัวมันบ่ลงอ่ะจ้ะ ศอกแตกเบิด เหล้าขาวเหลือบ่เหล้าขาว ผสมใส่อันน้ำตาลน้ำผึ้ง
เอาแก้วก่อน เอาไปยุ่นมาก่อน เครื่องนึง
ไคแต่หัวมันบ่ลงอะ หุ่นปูก็ไปเอาน้ำใหม่มาพอดี เออ ศอกแตก <laughs> ไปเอา
เหล็กที่หยังบ่คือสิหัก
ป้าเอาเหล้าขวดน้อยให้แน่ป้า เหล้าขวดน้อย
มา เอาสิอมเป้าให้
เออ ไปทางไหน ไปทางไหน เริ่มเจ็บแล้ว โอ้ บ่แม่นคอมันลงเลยบ่ หรือมันลงจังไหน
ลงท่านี่เลยเหรอ
รถโตเลย ทิ้งโตเลย
เช้าเล็ก อันเดียวล่างด่านมาทันเลย
เออ มึงเนี่ยปูนนี่ยังจนนี่ออกเบิดพี่น้อง
ใส่ซื้อแผ่นใหญ่ๆ มันลูก
ซื้อมาเดียว
เออ เอาอีกคัน
สั่นยังว่าเซาก็สิเจ็บเบิดแล้ว ซีกนี่
อย่าว่าอ่านหมดเว้ย
เออ
อาดนึงว่ะ หาตกสูงไปได้บัดนี้
พูดไปพูด
เกือบ 4 เมตรแล้ว
บางเฮ็ดนั่นนะ เจ้าของขึ้นเทิงสูงต้องหาอันไม้มาอีกว่าไม้อยู่หลังบ้าน
มันเป็นบ่ศอก อันนี้ลง ส่วนนี้ลงเลย
มันบ่เป็นหยังดอก มันกำลังนั่นอยู่
ศอกแตก
แต่เบิ่งมันเจ็บ มันเอื้อนไปเลย เอื้อนมาแล้วมันสิเจ็บ
ตอนนี้ก็ยังปวด เริ่มซา เริ่มปวดขึ้น
บ่หักบ่อันนั้นบ่
ศอกกันแล้วแม่ ศอกกับขา หม่องข้อขาแล้วมันลง
มีเปลี่ยนใหม่หรอ
เออ
หัวกระแทกป่ะล่ะ เออ นี่แหละพี่น้อง การเฮ็ดก่อสร้างอันตราย
นี่เด็กตัวนึงว่าแล้วใช่ที่ตกใช่ข้อหัก
สำหรับพี่น้อง เจ้าใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ไปหาอันนี้ให้อ้ายก่อน มาย่าง
ย่างจักหน่อย ย่างมันซ้ำใน
อยู่เฮือนผู้ใดมีละใบอันน่ะ
เฮือนย่าก็มีอยู่
บ่ ใบย่างนะบ่
ใบหนาด
ใบหนาด เดี๋ยวคนไปหาใบหนาดก็พี่น้อง ใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า